นี้เราทำอะไรพี่ต้นทำถังวันนี้ตัดแล้วนะผมเนี่ยฝีมือการตัดถังเองนะครับวันนี้จะให้ทำเองนี่ล้างถังเราจะทำอะไรทำถังอบสุดยอดแต่วันนี้อบลุ่มวันด้วยนะบอกให้นี่ยทำถังนะครับตัดตั้งใจนะครับเมื่อกี้ตัดไม่ตัดเองก็ตัดถังเองนะครับ ตัดถังกันเองนะครับดูตัดถังก็โอเคแล้วฮะดูตัดถังก็โอเคแล้วเสอเป็นมือตัดถังมันยึดเนี้ยลยเสื้อไหม้เปตัวหนึ่งนะตัดถังยังไงให้เสื้อไหม้มันสะเก็ดไงเข้ามาปาบๆเลยไงบอกไปเลยครับถังนี้คือถังอบลมพันธ์ครับซื้อมาจากประเทศอะไรครับ ตั้งใจมากนะครับตอนนี้ท้าาอะไรทังอบทังอบครับไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ล้างล้างถังจักคาน้ำมันครับคาน้ำมันล้างให้มันสะอาดล้างให้สะอาดเพื่อที่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อไปอาหางอื่นต่อไปจะไปใส่ เตาเขาใส่ที่รองคานใส่ใส่เตายางใส่ขาใส่เขือนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราทำโอเคพอแค่นี้ก่อนหยุดใช่ไหมหยุดหยุดเลยเอาขอบน,นี้ข้างล่าง,งเงีขอบเงีอยเอาบนี้ข้างล่างเง้ อย่าไปยืนอย่าไปไอ้นั้นมากอเนี่ยไฟนั้นระวังเฮ้ยเป็นไงโอะิทอดคเกคี่ยอย่าาาทางเียเกนั่งเคียงคูกันกับน้องเดวงดวจันที่เบงบานเป็นเไ้ี ผลงานผลงานจากเมื okay. okay. so okay. okay. right. okay, oh. ่อเช้าน okay. oh, okay, ี s> <S mm okay, ้ก็เ okay. นี่ยก็เลยอีกนิดหน่อยปรับปรุงนิดหน่อยให้มันเป็นเตาอบลมควันที่แบบสุดยอดโอเคภูมิใจมากเดี๋ยวใครทำนี่นี่มาดูดิดนิดนี่โอเคครับคุณลูกค้าโอเคค่ะเอออันนี้ก็ วทดสอบ่เป็นช่วงทดสอบอุร้อนดีมากครับอบอบดีมากอบสุดๆคล้องไว้คล้องไว้คล้องไว้เราก็จะมีระบบสองมือเราเราก็จะมีระบบเซฟตี้นะับเซฟตี้เราก็ต้องเราต้องให้มันเซฟตี้กว่านี้หน่อยเชือกมันมัดมาตรฐานไหมมาตรฐานมันจะไม่ร้อนนะนี่เราก็ยังไงครับ ระบบเซฟตี้ที่เราจะย่างเนื้อย่างต่อไปเราจะทำสตงสเต็กนี่สุดยอดเลยข้างๆ<ก>อยู่ข้างโต๊ะอยู่ข<ก>้างโต<ก>๊ะ<ก>ไม่ต้องไปไหนเหลยครับไม่ต้องไปไหนเหลยทานกินเลยอ่าโอเคนะครับฝีมือครับเดี๋ยววันนี้ทดสอบอยู่ว่าความร้อนการอุณหภูมิเป็นไงจริงๆมันจะต้องมออีที่วัดความร้อนข้างในอุณหภูมิอืมวัดอุณหภูมิโอเคครับ